ผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปั๊มยอดไลค์นะผมหรือเพิ่มยอดไลค์ของแบบอิโมจิของในตัวโพสต์ Facebook ของเรากันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมได้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลย และก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช กันเนาะแล้วก็มาเริ่มหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้กดเข้าไปที่แพลตฟอร์มของเรากันก่อนก็คือแพลตฟอร์ม Facebook ของเรา แล้วทีนี้เราก็มาเลือกที่หมวดหมู่นะผมหมวดหมู่ก็ได้ไปขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย เราจะเป็นการเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะครับผมก็ได้อยู่ตรงนี้ให้ผมได้กดกันไปอ่ะพอเราเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่ทีนี้เราก็มาเลือกบริการบริการเขาก็จะให้เราได้เลือกอิโมจิเนาะผมก็จะขอเลือกเป็นอิโมจิหัวใจเลยแล้วกันนะผมก็ให้กดกันไปอ่ะแล้วพอได้เลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่แล้วก็บริการแบบนี้นะครับผมทีนี้ให้เราได้กดย้อนกลับมาที่ตัวโพสต์ของ Facebook ของเราแล้วผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์และพอได้ลิงก์ของโพสต์ Facebook ของเรากันมาแล้วนะครับผมทีนี้ให้ลิงก์มาวาง แล้วพอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วนะผมทีนี้ให้เราได้มาใส่จำนวนที่เราต้องการจะทำการเพิ่มกันไปอ่ะแล้วก็พอได้ใส่ตรงนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้นะผมทีนี้ให้เราได้กดสั่งซื้อกันไปเลยได้เลยนะผมง่ายๆแค่นี้กันเองเราก็กันมาจากเมื่อกี้นะครับผมที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะอ่ะตอนนี้นะผมยอดไลค์แบบอีโมจิของในตัวโพสต์ Facebook ของเรานะผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะ